ย่าจันทร์หอมก็จะเอามาเป๋นบทเรียนนะคะ สิ่งตี้แบบ เหมือนแอดย่าเป๋นผู้นำของกิฟฟารีน แอดย่าก็ต้องเป๋นแบบลูก เปิ้นฮ้องว่าก่อนตี้เฮาจะมาเป๋นผู้นำ เฮาก็เป๋นผู้ต๋ามก่อนนะเจ้า อันนี้เวลาโดนอะหยังนะเจ้า เวลาโดนอะหยังนี่ ถ้าเฮาบ่ชอบแบบนี้ เฮาก็จะบ่เป๋นเหมือนเขา ย่าเจ้า เหมือนเฮาบ่ชอบคนตี้มันชอบดูถูกคนหรือดราม่าคนหรืออะหยังเยียะ เฮาก็จะบ่เป๋นเหมือนเขา ย่าเจ้า อะหยังตี้เฮาบ่ชอบ เฮาก็บ่ต้องเยียะ เยียะ เหมือนแอดย่าเกยตุ๊กข์เนาะ แอดย่าเกยตุ๊กข์ บ่มีเสื้อผ้าใส่อี้นะเจ้า ตั้งแต่เป๋นละอ่อน แอดย่าก็เป๋นละอ่อน แอดย่าก็กึ๊ดในใจ๋ว่า ถ้าสมมุติว่าแอดย่ามีลูก ลูกแอดย่าจะต้องบ่ตุ๊กข์เหมือนแอดย่า เปิ้นต้องได้อยู่ดีกิ๋นดี มีเสื้อผ้าดีๆ ใส่อย่างเอี้ยนะคะ ต๋อนนั้นมาแอดย่าก็เลยเนาะ ก็เลยแบบ ทำทุกอย่างอะ มาเล่าหื้อลูกฟัง ลูกว่าดีนะเนาะ ดีตี้ลูกของแม่นะคะ ตี้แม่บ่สอนลูกตางผิดนะเจ้า ก็คือ ลูกมันบอกว่าใจ้ว่าได้ลูก เอ้ย แม่ พ่อแม่ฆ่าฉัน <laughs> นั่นนะคะ โอ้ ก๋ำลังใจ๊หนี้อยู่นะครับผม บ่าเดี่ยว โอ้ ใจ๊หนี้หยังอะเจ้า ก๋ำลังใจ๋ดี เออ ก๋ำลังใจ๋นะ ก๋ำลังใจ๋หื้ออยู่นะเจ้า อ๋อ เจ้าใดวะ ใจ้ก่อ ก๋ำลังใจ๋หื้ออยู่นะ ผมบ่าเดี่ยวเรื่องอะหยัง ใจ๊หนี้หรือว่าก๋ำลังใจ๋ ย่าอ่านผิดก่อนะเจ้า อายุ 40 ป๋ายนี่ก็ฮ้องว่าก่ำลังตั้งตั๋วนะ ลูกแอดย่าเกิด 2509 นะ นะคะ เกิด 29 ลูกบ่าวคนโต ต๋อนนี้ก็เริ่มสร้างกิจก๋าน สร้างเนื้อสร้างตั๋วนะ เขาทำเรื่อยๆ อะ เขาบอกว่าจะทำอะหยังทำต๋อนตี้เขาบ่มีหนี้นะเจ้า ลูกบ่าวว่าจาอี้ วันนี้ก็ซื้อรถนะคะ ซื้อรถคันใหม่มาเมาะ คันมือสองนะเจ้า แต่ว่าซื้อมาใจ๊งานนะเจ้า ซื้อรถปิกอัพ <laughs> ตี้มีโค้งนะเจ้า นั่นนะ เปิ้นว่าทำหยังบ่าเดี่ยวนี้ทำแหมเมาะ ทำโรงสุราเมาะนะ ทำทุกอย่างบ่ฮู้จักปอนะเจ้า เปิ้นมีกิจก๋านหลายอย่างนะเจ้า อายุเปิ้นเกิด 29 เนาะ แต่เป๋นคนตี้มีค่อนข้างว่าโลกส่วนตั๋วสูงนะเจ้า คุณ FC นะ แอดย่านะคะ จะลงไลฟ์นี้ก่อน จะไปบ้านลูกก่อนนะเจ้านะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกก๋ำลังใจ๋ จ้วยดูคลิปย้อนหลัง ยินดีตี้ฮู้จักเนอะเจ้า จื้อนะคะ ก๋ำลังใจ๋ ค่ะ จื้ออะหยังเจ้านะจ๊ะ จื้ออะหยังเจ้า มาวันใหม่จะได้เอ่ยจื้อถูกเนาะ ภาษาใต้ ภาษาเมือง ภาษาไทยนะเจ้า แอดย่าบ่ฮู้ภาษาอังกฤษนะเจ้า เดี๋ยวย่าจะลงไลฟ์แล้วก็จะไปบ้านลูกก่อนนะ จะไปบ้านลูกนะเจ้า <laughs> จะไปบ้านลูก จะไปบ้านลูกบ่าวนะเจ้า <laughs> จะไปหาลูกบ่าวเจ้า จะไปเยียะกิ๋นหื้อลูกนะ บางทีก็บ่ได้เยียะ ลูกซื้อหื้อนะคะ เมื่อวานก็เหมือนกั๋นนะเจ้า ลูกนะคะ ลูกก็ไปนะคะ ทำไมแม่มาจ๊านะ ทำไมมาดึก อย่างเงี้ยเจ้า แต่วันไหนถ้าลูกบ่ได้อันนี้นะเจ้า ถ้าลูกหมอบ่ได้ไปทำงานนะ ก็มา ก็อยู่บ้าน ถ้าวันไหนตี้ลูกไปทำงานก็มาดึกนะเจ้า <laughs> คลินิกเราคนนักนะเจ้า ก็เหมือนลูกโจคดีเนาะ ทำตี้บ่เหมือนคนอื่นนะจ๊ะ เมื่อก่อนคลินิกทำฟันยังบ่เยอะ ต๋อนนี้เยอะมากนะเจ้า แต่พอเยอะลูกเราก็ได้เยอะนักแล้วอะเนาะ ลูกเราก็เจริญแล้ว แล้วก็มีคนไข้ติดเยอะ ลูกทำดีนะเจ้า เดี๋ยวไปบ้านลูกนะเจ้า บอกลูกว่าแม่ยังบ่ไปเตื้ออี้นะเจ้า <laughs> เมื่อวานลูกบอกว่ายังบ่อยากหื้อแม่ไปเตื้อ มันบอกนะ <laughs> ไลฟ์สด คุยเอฟซีก่อ <laughs> อยากเข้าหรือยัง อันไปบ้านลูกก่อน ฮะ ไม่กินแล้ว เดี๋ยวก็กินอีกก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปบ้านลูกก่อน แอดย่าขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอให้มีความสุข เดี๋ยวไปดูไลฟ์นะคะ ช่องนะคะ ต้นข้าวสุปรียา Official นะจ๊ะ ขอบคุณมากๆ จ้า ขอบคุณนะคะ FC ทุกท่านนะคะ ขอทุกคนมีความสุขนะคะ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนา มีความสุข สุขกายสุขใจนะคะ อย่าได้มีโรค อย่าได้มีภัยนะคะ เดินทางไปไหนปลอดภัย มีลูกก็ขอให้ลูกนะคะ เชื่อฟังนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ ขอทุกคนมีความสุขนะคะ ขอบคุณมากๆ จ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชม ดูคลิปย้อนหลัง ดูโฆษณา กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้เป็นสีดำนะคะ เพื่อไม่พลาดกับคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ